คลิปนี้ก็มาพูดถึง สิบหก ข้อที่ชอบจากหนังสือ ซีเอ็ด ประชาชื่นนะคะ ก็เป็นข้อความดีๆ สิบหก ข้อนะคะ ถึงจะเดินช้าก็ไม่ได้แปลว่าจะหยุดเดิน ข้อที่หนึ่ง ความคาดหวังให้น้อยลง คาดหวังให้น้อยลง ปล่อยวางให้มากขึ้น ข้อสอง อยากเป็นคนที่มีความสุข เราต้องรู้จักใจดีให้ถูกคน อยากเป็นคนที่มีความสุข เราต้องรู้จักใจดีให้ถูกคน ข้อสาม เรามีเวลาทั้งชีวิตเพื่อคนอื่น แต่กลับไม่มีเวลาชีวิต แต่กลับไม่มีเวลาให้ตัวเอง เรามีเวลาทั้งชีวิตให้คนอื่น แต่กลับไม่มีเวลาให้ตัวเอง ข้อสี่ ถ้าไม่ชอบใคร ปฏิบัติต่อเราอย่างไม่ไว้หน้า ก็อย่าไปทำตัวให้เขารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องรักษามารยาท ข้อที่ห้า เราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ ข้อที่หก ความสนิทไม่ได้มอบความสบายใจให้เราเสมอไป เพราะบางครั้งคนที่เราไม่สนิทด้วยกลับเป็นคนที่ทำให้เราสบายใจที่สุด ข้อที่เจ็ด เรามองเห็นความทุกข์ภายนอกซึ่งไม่อาจเปรียบเทียบกันได้ว่าชีวิตใครดีหรือแย่ไปกว่ากัน ข้อที่แปด หากต้องการสิ่งใดจากคนอื่น ให้เขาบอกสิ่งที่ต้องการก่อน และเราค่อยบอกสิ่งที่เราต้องการ ข้อที่เก้า ไม่เสแสร้งชอบคนที่เราไม่ชอบ เพราะการสานความสัมพันธ์ที่จอมปลอม จะทำให้เราเป็นฝ่ายเดียวดาย ข้อที่สิบ การถอยห่างออกมาสักก้าว จะช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้น ข้อที่สิบเอ็ด ไม่มีประสบการณ์ไหนไร้ค่า ทุกสิ่งที่ทำล้วนมีความหมาย การพัฒนาที่ดีกว่าเดิม ข้อที่สิบสอง แม้ความพยายามไม่อาจนำความสำเร็จมาให้ได้ อย่างน้อยก็ฝากประสบการณ์ให้เราได้เริ่มต้นลองอีกครั้ง โดยต่อยอดจากความพยายามครั้งก่อน ข้อที่สิบสาม ต่อให้เราพบเจอเหตุการณ์เลวร้ายแค่ไหน เมื่อวันเวลาผ่านไป เหตุการณ์เหล่านั้นก็กลายเป็นเพียงอดีตที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิต ข้อที่สิบสี่ สิ่งที่น่ากลัวคือความจริง สิ่งที่น่ากลัวกว่าความจริง ก็คือเสียงในจินตนาการ ที่คิดว่าเรายังทำไม่ได้หรอก ข้อที่สิบห้า อย่าแบกรับความรับผิดชอบเกินตัว ทำเท่าที่เราทำได้ ทำเท่าที่เราทำไหว ข้อที่สิบหก เป็นข้อสุดท้ายแล้ว ความเจ็บปวดของการเติบโต ควรมีระดับแค่พอเหมาะถึงจะเป็นยาที่ดี เพราะหากมีความ เพราะหากมีมากเกินไป จะไม่ได้เยียวยา และคอยแต่หลบเลี่ยงโอกาสท้าทายใหม่ๆ รู้ไหมคะ ว่าการอ่านภาษาไทยมันยากมาก และการพูดภาษาไทยมันก็ยากเช่นกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนไทย ก็ยังพูดภาษาไทยได้ไม่ค่อยถูก แต่นี่ก็เป็นบทความดีๆที่เราอ่านมานะคะ เดี๋ยวเราจะปักหมุดไปให้ว่าไปอ่านมาจาก Facebook เพจไหนนะคะ แล้วก็ลงข้อความ สิบหก ข้อที่ชอบจากหนังสือเล่มนี้ให้ด้วยค่ะ เป็นการอ่านผ่านๆ แต่ว่าการอ่านก็จะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น ถ้าหากเรารู้สึกแย่ๆ เราลองไปอ่านบทความดีๆดู แล้วมันก็จะทำให้เราคิดได้ว่า เออ มันก็ยังมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกได้ดีด้วยการอ่านค่ะ มาตานี้เจอกันรอบหน้าค่ะ